สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเฮียอีกแล้วนะครับ <coughs> ชั่วโมงแบบนี้นะครับ รอบบินแบบนี้อยู่กับเฮียได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการเล่นเกม sexy baccarat นะครับทำเงินได้เท่าไหร่นะในเวลาแค่ห้าไม้ใช้เวลาสั้นๆนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะ ไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะนะครับ มาดูครับการเปิดหัวครับ เลือกลายไพ่ลายห้องนะครับ ว่าจะเลือกลายแบบไหน ถึงจะทำเงินได้นะครับ แต่บอกก่อนไว้เลยครับบาคาร่ามีได้มีเสียนะครับ ขึ้นอยู่ที่ ลายไพ่นะครับ แล้วก็เค้าไพ่แขนงต่างๆนะครับ มาดูครับ เปิดหัวไปที่ห้องหนึ่งครับ หมายแรกจะทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ขอมาดูก่อน ขอดูลายไพ่ก่อนนะครับ เปิดมาป๊อกเก้าครับ เปิดมาเป็นน้ำเงินนะครับ น้ำเงินแบบนี้ ยิงน้ำเงินเลยครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูนะครับ ลายไพ่นะ จากเค้าไพ่หลักเค้าไพ่รองนะครับ ให้น้ำเงินมาสองจุดแบบนี้ แต่เล่นให้ดูนะครับว่า อ่ะ ลายไพ่แบบนี้ต้องลงไปที่น้ำเงินนะครับ สายตีทางซ้ายมือนะครับ ตาที่แล้วมันออก player นะครับ แล้วมันขึ้นแถวใหม่ครับ ดูจาก ลูกศรเมาส์นะครับ โอกาสที่จะเป็นน้ำเงินนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูอัตราในการเดิมพันดีกว่าครับ อยู่ทางที่ player เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูครับ ขึ้นอยู่ที่เจ๊แจกนะ อยากเข้ากลุ่มนำเล่น add มาครับ เค เค สิบหก อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หกมา อ่ะ ป๊อกเก้าครับ สวยครับ สวยครับ ป๊อกเก้านะครับ อ่ะ บวกมากับลายไพ่นะครับ บวกมา อ่ะ ไม้แรกบวกมานะครับ มาดูไม้ที่สองนะครับ จะยืนทางไหนนะครับ ยืนไปทาง player ก่อนนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ ยืนไปที่ player นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บาคาร่าไม่จำเป็นต้องเล่นทุกตานะครับ เล่นตาเว้นเว้นตาก็ได้นะครับ หรือว่าเปลี่ยนห้องเล่น ไม้หนึ่งห้องหนึ่งไม้สองสองไม้อย่างนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ เทคนิคใหม่ๆสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ มาดูครับ ลายไพ่ อ่ะ เปิดมาหกสามมา โอ้ห้ามาลึกเลยครับ ลึกกว่านะครับ เขาลึกกว่านะครับ ขอให้มีแต้มนะครับ ขอให้โดนกว่า สองแต้มนะครับ ต้องให้เขาต่ำกว่าครับ อ่ะ ไม้นี้นะครับ อยู่ที่แดงนะครับ ลบมาหนึ่งไม้ครับ บวก บวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับ มาดูไม้สามครับ ไม้สาม ไม้สามเล่นแดงครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากสถิติทางซ้ายมือครับ บาคาร่ามีได้มีเสียนะครับ อ่า มาดูกันครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ขึ้นอยู่ที่เจ๊แจ้งนะครับ <coughs> อ่า วันนี้ขออภัยในเสียงไม่ค่อยมีครับ เฮียไม่ค่อยสบายนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ การแก้เกมนะครับ อ่า มาดูครับ มาที่สามนะครับ ลบมานะครับ อ่ะ หน้าแรกมาเป็นอะไรครับ เป็นเจ็ดนะครับ มีใช้แล้วนะครับ โอเคครับ เจ็ดแต้มนะครับ ขอให้ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่า อ่ะ ต่ำกว่านะครับ บวกมา บวกมา สองพัน นะครับ อ่ะ มาดูไม้สี่นะครับ ไม้สี่จากลายไพ่นะครับ ถ้ามันเป็น สองตัดนะครับ เป็นน้ำเงินมาสองตัด แดงสองตัด น้ำเงินสองตัด แดงสองตัด โอกาสที่จะเป็นน้ำเงินขึ้นแถวใหม่สูงมาก แปดสิบถึงเก้าสิบ นะ อ่ะ เราเล่นไปที่น้ำเงินนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม้นี้นะครับ จัดไปเลยครับ สองพัน นะครับ มาดูครับ ลายไพ่นะครับ มาดูการเดิมพันที่โต๊ะดีกว่าครับ อยู่ทางไหนบ้างนะครับ อยู่ทาง player เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ banker ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ คนแทงอยู่ทาง player เยอะกว่าครับ ห้ามาสามกับสี่ตามมาครับ โอ้โห เป็นห้านะครับ ห้าตามมาไม่สวยนะครับ ต้องลุ้นใบสามให้มีแต้มนะครับ สี่แต้มนะครับ โค้งเข้าครับ อ่า โอเคครับ บวก สี่พัน นะครับ ไม้ที่สี่นะครับ อ่า บวกมา สี่พัน นะครับ อ่า มาดูครับ จัดน้ำเงินต่อเลยครับ จากลายไพ่นะครับ การแก้เกมนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า มาดูกันครับ มาดูสถิติทางซ้ายมือดีกว่านะครับ เป็นแดง สองมานะครับ โอกาสที่จะเป็นน้ำเงินนะครับ สูงอยู่นะครับ เขาไพ่รอง ลายไพ่รองให้ให้แดงมาสามนะครับ มาดูอัตราครับ player เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ banker สิบสี่ นะครับ หน้าเก้ามาครับ หกมาถือว่าสูงครับ ต่ำกว่า โอเคครับ ขอให้ต่ำกว่าครับ ไม้นี้ เสมอนะครับ ไม้นี้เสมอนะครับ เสมอมานะครับ เสมอนะครับ อ่า มาดูครับ กำไรนะครับ กำไรเกือบ สามพัน นะครับ เล่นแค่ห้าไม้นะครับ บวกสามลบหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ ถือว่ากำไรนะครับ ตั้งเป้าไว้แค่ไหนก็เล่นแค่นั้นนะครับ มีทุนแค่หลักร้อย ตั้งไว้ ไม่เกินพันได้นะครับ สำหรับเกมบาคาร่านะครับ ไม่ใช่ว่ามีหนึ่งร้อยตั้งไว้ สองหมื่น สามหมื่น นี้ ไม่มีใครทำได้แล้วครับ เฟกนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย ใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นแอดมาครับ เค เค สิบหก หรือว่าอยากได้ลายไพ่เค้าไพ่ต่างๆนะครับ การแก้เกมนะครับ เล่นเสียพลิกวิกฤตให้กลับมาบวกนะครับ แอดมา แอดมาได้เลยนะ ไลน์แอดข้างบนนะครับ เค เค สิบหก นะ แค่คุณแอดมา เปิดใจไปกว่าครึ่งนะครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกน้ำเงินสองตัดมาแล้วเป็นแดงสองตัด แล้วก็น้ำเงินสองตัด เป็นแดงสองตัด น้ำเงินสองตัด เดาทางถูกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ อย่าลืมกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ กดกระดิ่งเพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารนะ และเจอกันครับ วัยรุ่นสายบาร์ทั้งหลายเหมาะสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันครับ